สวัสดีค่ะ ครอบครัวอะโทมี่ทุกท่าน สบายดีกันไหมคะ Diamond Master ญานิศา แซ่ผ่งนะคะ เสียงผมดังหรือว่าไม่ดังนะดังมาก <laughs> เสียงดังใช่ไหมคะ เพราะว่าพลังเยอะค่ะทุกคนนะคะ Diamond Master ญานิศา แซ่ผ่งนะคะ ขอแทนตัวเองว่าอาพงค่ะนะคะ ในวันนี้นะคะผมมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นจากเกาหลีมาฝากทุกท่านนะคะ อยากทราบไหมคะ อยากทราบนะคะ จะบอกให้ค่ะว่าเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นจะมาฝากในวันนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ K-pop นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ K-beauty ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ K-series หรือว่า K-drama แต่อย่างไรนะคะ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ K-healthy ค่ะ หรือว่า K-health นะคะ ค่ะ ทุกท่านคะ ท่านไหนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีบ้างยกมือขึ้นค่ะ เขาคุณผู้ชายก็มีนะคะค่ะ ท่านที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่าสามีแห่งชาติเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ เป็นสามีแห่งชาติไหมคะ ไม่เป็น <laughs> สามีแห่งชาติของเมืองไทยไงคะนะคะ ค่ะวันนี้นะคะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของสามีแห่งชาติค่ะ แต่เราจะมาพูดเรื่องของพลังสุขภาพแห่งชาตินะคะ นั่นก็คือพลังแห่งเฮโมฮิมนั่นเองนะคะเฮโมฮิมค่ะไม่ใช่แต่เป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ขายดีเท่านั้นเองนะคะทุกท่าน แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะถือว่าเป็นความภูมิใจของเกาหลีใต้เลยในเรื่องของสุขภาพค่ะ นะคะจนได้ขนานนามนะคะว่าเป็นพลังสุขภาพจากเกาหลีใต้สู่ global สู่เวทีโลกค่ะทุกท่านคะทุกท่านพร้อมที่จะไปสู่เวทีโลกกับผมด้วยเฮโมฮิมหรือยังคะ โอเคค่ะว่าพร้อมนะคะทุกท่านคะเรามาเริ่มต้นกันก่อนค่ะที่เกาหลีนะคะตอนนี้เราอยู่เกาหลีนะคะทุกท่านคะนะคะ เฮโมฮิมค่ะทำไมถึง เป็นที่ยอมรับอย่างสูงในประเทศเกาหลีใต้คะทำไมคนเกาหลีเขาถึงยอมรับ เฮโมฮิมมากมายขนาดนี้คะ มาฟังกันนะคะเฮโมฮิมค่ะถูกวิจัยโดยสถาบันพลังงานปรมาณูแห่งชาติของเกาหลีใต้นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลค่ะตั้งแต่ปี 1997 นะคะทุกท่านคะ ใช้เวลาวิจัยค่ะถึง 8 ปี และใช้ งบประมาณหรือว่าเงินทุนของรัฐบาลล้วนๆค่ะ สูงถึง150ล้านบาทไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลยค่ะ ในปี 1997 นะคะซึ่ง ทางรัฐบาลนะคะสถาบันพลังงานปรมาณูค่ะเขาได้มีการรวมตัวหาทีมด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์นะคะผู้ชำนาญการนะคะ ทีมหนึ่งขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะวิจัยผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเฮโมฮิมนั่นแหละนะคะเพื่อที่จะเป็นการดูแลสุขภาพ ของบุคลากรสำคัญของประเทศเกาหลีใต้ค่ะเพราะว่าบุคลากรเหล่านี้เขาจะต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือว่าร้ายแรงใช่ไหมคะทุกท่านลองคิดดูนะคะว่าคนที่ทำงานอยู่ใน ห้องปฏิบัติการห้องแลบจะต้องเจอกับรังสีใช่ไหมคะนอกจากจะต้องเจอกับรังสีแล้วภาวะความเครียดในการทำงานใช่ไหมคะอ๋อพลังงานในการใช้สมองในการทำงานค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสุขภาพทรุดไวไหมคะ หากว่าสุขภาพทรุดไวนะคะไม่เพียงแต่เท่านั้นค่ะแต่ทรุดแล้วปุ๊บอะค่ะเป็นโรคร้ายเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะเฮโมฮิมนะคะ ตอนแรกผลิตออกมาวิจัยออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้กับกลุ่มคนพวกนี้เหล่านี้พร้อมกับดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันให้กับคนที่เป็นโรคมะเร็งด้วยค่ะ นะคะซึ่งส่วนผสมหลักนะคะหลายคนก็จะคิดว่าโอ้โหเป็นพระเอกถึงขนาดนี้เนี่ยอาจจะมีการวิจัยแบบนานขนาดนี้แล้วก็ส่วนผสมก็คงจะซับซ้อนมากมายเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ จริงๆง่ายนิดเดียวค่ะส่วนประกอบของเฮโมฮิมนะคะหลักๆก็จะมีเพียง3ตัวเท่านั้นเองค่ะซึ่งอยู่บนเวทีที่นี่แล้วนะคะ คนที่อยู่ข้างหลังนะคะอาจจะดูผ่านจอก็ได้นะคะหากว่าเห็น ก็จะมีตังกุยค่ะกดหัวบัวแล้วก็โบตันญี่ปุ่นนะคะ คุ้นเคยเป็นอย่างดีค่ะแม้กระทั่งตัวผมเองนะคะก็คุ้นเคยกับสมุนไพร3ตัวนี้ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนไทยเชื้อจีนเนี่ยจะ กินอยู่หรือว่าชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับสมุนไพรอยู่แล้วค่ะไม่ได้ แปลกเลยนะคะแต่สงสัยว่าทำไมถึงต้องใช้3ตัวนี้ เพราะ3ตัวนี้ค่ะ3ตัวประกอบส่วนประกอบนี้ค่ะรวมพลังขึ้นมาแล้วค่ะเป็นการผลึกกำลังอันยิ่งใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพของเฮโมฮิมอะค่ะ ยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ใช่แค่ส่วนประกอบเท่านั้นเองนะคะยังผสมกับเทคโนโลยีในการผลิตด้วยค่ะ โรงงานผู้ผลิตเฮโมฮิมนี้นะคะชื่อว่าโรงงานโคมา BNH ค่ะนะคะซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและ สกินแคร์อันดับต้นๆของประเทศเกาหลีใต้ค่ะทุกท่านค่ะ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นบริษัทผู้ผลิตเท่านั้นเองนะคะโคมา BNS ค่ะยังเป็นสถาบันวิจัยอันดับต้นๆของ เกาหลีใต้ด้วยค่ะทุกท่านลองคิดดูนะคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ยิน สโลแกนของสินค้าอะโทมี่ของเรานั่นก็คือ Absolute Quality Absolute Price ใช่ไหมคะ รู้ไหมคะสินค้าที่ Absolute จริงๆค่ะนะคะมาจากสถาบันวิจัยทั้งนั้นค่ะไม่ใช่โรงงานธรรมดาทั่วไปนะคะ โอเคเราไปต่อนะคะในส่วนของโคมา BNS เนี่ยนะคะ เป็นสถาบันวิจัยอันดับต้นๆของเกาหลีใต้อะค่ะทุกคนสามารถไป search ข้อมูลได้เลยนะคะ ในปี 2006 ค่ะนะคะตัวเฮโมฮิมเองนะคะได้รับการรับรองเป็นผลิตภัณฑ์นะคะอาหารเสริม รายแรกซึ่งเป็นรายบุคคลนะคะในเรื่องของ Functional Food ค่ะ เกี่ยวกับ การเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะทุกท่านคะ Functional Food เกี่ยวกับการเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สามารถได้รับการรับรองได้นะคะ ฉะนั้นนะคะการรับรองเนี้ยค่ะทำให้เฮโมฮิมเป็นที่ ยอมรับว่าเฮ้ย สามารถปรับปรุงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราได้นะคะไม่ใช่แบบว่าพูดแค่ปากอย่างเดียวเข้าใจไหมคะและนะคะในปีเดียวกันปี 2006 นั่นแหละค่ะเฮโมฮิมนะคะก็ถูกวางจำหน่ายในปีนั้นเองแต่จะบอกให้ค่ะว่าเฮโมฮิมนะคะตอนนั้นไม่ใช่อะโทมี่ขายนะคะทุกคน คนอื่นเขาขายค่ะ นะคะขายใน1กล่องตัวนี้นะคะราคาค่ะ 20,000 บาทค่ะทุกท่าน นะคะท่านไหนเคยซื้อทานแล้วตอนนี้ก็คงจะรู้ว่าราคาประเทศไทยตอนนี้เท่าไหร่เมื่อก่อนปี 2006 นะคะขายอยู่ในราคากล่องละ 20,000 บาทค่ะตีเป็นเงินไทยนะคะ ของดีต้องขายแพงใช่ไหมคะ แต่ของดีขายแพงไปรอดไหม ไม่รอดนะคะแน่นอนค่ะพอไปไม่รอดนะคะรัฐบาลกับ ทางโรงงานก็คิดว่าอยากจะยุตินะคะหรือว่าล้มเลิกโครงการในการผลิตเฮโมฮิมเนี้ยค่ะพอดีท่านประธานปาฮันเกียวได้ไปยินเข้าได้ไปยินมานะคะก็เลยไปคุยกับทางโรงงานโคมา BNS ค่ะและสุดยอดของท่านประธานนะคะ ท่านก็ได้สิทธิ์เป็นตัวแทน จำหน่ายพร้อมกับกระจายเฮโมฮิมนับตั้งแต่นั้นมาค่ะเฮโมฮิมนะคะถูกจำหน่ายโดยบริษัทอะโทมี่ในปี 2009 ค่ะทุกคนคะ นะคะก็คือปีเดียวกันกับปีที่อะโทมี่เกาหลีก่อตั้งนั่นเองนะคะ พอเฮโมฮิมถูกจำหน่ายโดยบริษัทอะโทมี่ค่ะ ทำไมยอดขายไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนยอดขายนะเดือนหนึ่งแค่500กล่องนะคะทุกคนคะแต่พออะโทมี่มาปุ๊บยอดขายขึ้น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 ทำไมถึงขึ้นคะก็เพราะว่าบริษัทอะโทมี่ค่ะท่านประธานป้าฮันเกียวนะคะท่านใช้กลยุทธ์สินค้าค่ะ Masstige สินค้าคุณภาพดีแต่ผลิตในจำนวนที่เยอะๆค่ะราคาก็ลดลงค่ะ นะคะก็คือแนวคิดของสินค้าที่ว่า absolute quality absolute price สินค้าคุณภาพดีแต่ต้องขายในราคาที่ถูกด้วย ผู้บริโภคเขาถึงคิดว่าคุ้มค่าในการซื้อใช่ไหมคะจึงทำให้ ยอดขายของเฮโมฮิมเนี้ยค่ะเติบโตเติบโตเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะไม่มีที่ไหนเขาทำได้ค่ะคุณภาพขนาดนี้แต่ราคาแค่นี้นะคะจากเดิมขายได้1เดือน500กล่องพออะโทมี่มาปุ๊บค่ะตอนนี้ค่ะ ยอดขายของอะโทมี่เฮโมฮิมนะคะเดือนหนึ่งขายได้มากกว่า 100,000 กล่องค่ะทุกท่านคะปรบมือให้กับอะโทมี่เฮโมฮิมหน่อยค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะนะไม่ธรรมดาเลยนะคะตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี เอาสรุปถึงปีครึ่งปีแรกของปี 2022 แล้วกันนะคะ เฮโมฮิมกล่องนี้ค่ะมียอดขายสะสม 60,000 ล้านบาทค่ะทุกท่านคะ หลายคนได้ยินแล้วปุ๊บนะคะอาจจะคิดว่า ก็แค่นั้นนะ 60,000 ล้านบาทใช่ไหมคะบริษัทอื่นนะยอดขายเยอะแยะเลยฟังให้ดีค่ะทุกท่านคะ ยอดขายสินค้าตัวเดียวค่ะเฮโมฮิม สะสมถึงครึ่งปีแรกของ 2022 60,000 ล้านบาทค่ะแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะคะ จนตอนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณให้เฮโมฮิม <laughs> ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะตอนนี้นะคะจากที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เริ่มออกไปแล้วนะคะออกไปสู่เวทีโลกแล้วค่ะออกไปสู่ตลาดโลกแล้วค่ะเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วค่ะปัจจุบันนะคะเฮโมฮิมถูกกระจายไปทั่วโลกนะคะทั้งหมดรวม18ประเทศค่ะและยังรวมโซนของยุโรปด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากจะลอง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหรือมีญาติพี่น้องอยู่ประเทศต่างประเทศนะก็ลองไปเช็คดูนะคะว่าประเทศนั้นๆนะที่เพื่อนเราอยู่ที่ญาติเราอยู่เราอยากให้เขาทานเนี่ยมีขายเฮโมฮิมไหม นะคะโอกาสสูงมากที่จะมีขายค่ะเพราะว่าอะโทมี่เปิดมาทั้งหมด27ประเทศใช่ไหมคะแต่เฮโมฮิมถูกจำหน่ายถึง18ประเทศค่ะเช็คดูนะคะทุกท่านค่ะ เนาะและพอเวลาที่เฮโมฮิมถูกกระจายไปสู่ตลาดโลกแล้ว นะคะ คนทั่วโลกค่ะคนต่างประเทศค่ะเขาก็ยอมรับเฮโมฮิมเช่นกันค่ะเราก็มาดูกันนะคะนอกจากคนเกาหลียอมรับเฮโมฮิมแล้วทำไมคนต่างประเทศก็ยอมรับเฮโมฮิมเช่นกัน ก็เพราะว่าเฮโมฮิมนะคะได้รับการจดสิทธิบัตรนะคะถึง22สิทธิบัตรค่ะ การได้รับจดสิทธิบัตรไม่ใช่ธรรมดาค่ะและคนต่างประเทศเขาก็ไม่ได้อยู่ในเกาหลีบางคนเขาก็ไม่รู้จักโคมาบางคนเขาก็ไม่เข้าใจแครี่คืออะไรใช่ไหมคะแต่การจดสิทธิบัตรในต่างประเทศอะค่ะถือว่าเป็นการันตีอย่างน้อยทำให้ผู้บริโภคต่างประเทศนะคะเขาได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ น่าจะลองดูไว้ใจได้ นะคะ ก็เลยทำให้เฮโมฮิมเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกเช่นกันและในแต่ละประเทศที่เฮโมฮิมนะคะส่งออกไปนั้นนะคะล้วนเป็นประเทศที่มีการจดทะเบียนอย.อย่างถูกต้องค่ะ นะคะ ต้องเป็นกรณีประเทศที่อะโทมี่ไปเปิดนะคะไม่ใช่แอบแอบเอาไปนะคะนะต้องเช็คให้ดีนะคะซึ่งในประเทศไทยเราก็เช่นกันค่ะประเทศไทยเรามีอะโทมี่ไทยแลนด์แล้วใช่ไหมคะทุกท่าน แล้วเฮโมฮิมของเราจดอย.ถูกต้องไหมคะทุกท่าน เยี่ยมเลยค่ะใช่เลยค่ะนี่แหละอย่างน้อยทำให้เราคนไทยค่ะนะคะกล้าที่จะลองเฮโมฮิมใช่ไหมอย่างน้อยต้องดูก่อนค่ะอย.มีไหม แครี่คืออะไรฉันยังไม่รู้ค่ะเมื่อก่อนนะคะแต่ฉันดูอย.ก่อนค่ะอย.ผ่านแล้วปุ๊บลองเลยค่ะ นะคะนอกจากนี้นะคะเฮโมฮิมนะคะยังได้รับการรับรองนะคะการผลิตทั้งด้านเรื่องของ GMP ค่ะ HACCP ค่ะ ฮาลาค่ะแต่ในที่นี้อาผงจะไม่ไปอธิบายแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้มีเวลาจำกัดอยากให้ทุกคนได้ไปเช็คค่ะว่า สินค้าตัวใดตัวหนึ่งที่จะผ่านการรับรองกระบวนการผลิตที่ถูกต้องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น GMP ก็แล้วแต่ HACCP ก็แล้วแต่นะคะรวมถึงฮาลาก็แล้วแต่ค่ะจะต้องมีความเข้มงวดขนาดไหน นะคะต่างประเทศเขาดูกันแบบนี้ค่ะทุกท่านคะและที่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะทุกท่าน มีคนนับล้านค่ะที่รีวิวเฮโมฮิมค่ะ ว่าเฮโมฮิมทานแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ รวมถึงตัวผมเองนะคะ ท่านไหนเป็นนักรีวิวเฮโมฮิมขอมือหน่อยค่ะทุกท่าน ทานเฮโมฮิมรีวิวนะคะคำว่ารีวิวก็คือบอกต่อค่ะนะคะบอกต่อนะคะผมก็เป็นคนคนหนึ่งค่ะเป็นนักรีวิวเฮโมฮิมนะคะเพราะว่าอะไรเมื่อก่อนนะคะผมมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเป็นภูมิแพ้ค่ะนะคะภูมิแพ้ก็คืออากาศเปลี่ยนปุ๊บหรือว่าไปในสถานที่ที่อากาศไม่ค่อยดีหรือว่ามีกลิ่นฉุนค่ะสิ่งแรกที่จะเกิดปัญหาของผมก็คือปัญหาจมูกค่ะจะคัดจมูกทันทีแล้วก็ไซนัสจะขึ้นถึงหัว นะคะและปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยบ่อยๆค่ะติดเชื้อหวัดบ่อยๆและอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของ มดลูก นะคะอาพงมีปัญหามดลูกตั้งแต่อายุ 29 ปีค่ะเมื่อก่อนท่านที่เคยเห็นอาพงก็คงจะรู้ใช่ไหมคะหน้าตาพงยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะเมื่อก่อนใช่ไหม นะคะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหหน้าดำคล้ำเครียดเยอะแยะเลยค่ะนะคะแต่อาพงทานเฮโมฮิมค่ะปรับค่ะปรับภายในของตัวเองค่ะทำให้ภูมิคุ้มกันของอาพงดีขึ้น ไซนัสที่เคยเป็นค่ะภูมิแพ้ที่เคยเป็นค่ะ8 ปีมานี้นะคะ ลืมไปเลยว่าไซนัสคืออะไร นะอันนี้คือประสบการณ์ตัวเองล้วนๆเลยค่ะ และจากสุขภาพที่ป่วยบ่อยๆทำอะไรไม่ค่อยมีแรงนะคะอาพงแข็งแรงมากขึ้นค่ะ นะคะแข็งแรงมากขึ้นและปัญหาสุขภาพภายในค่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะตัวผงรู้อาพงไปหาหมอทุก6 เดือนค่ะตรวจเช็คอาพงรู้ค่ะแต่ทุกท่านก็เป็นหนึ่งในพยานของอาพงที่อาพงเป็นนักรีวิวเฮโมฮิมนะคะเพราะว่าอาพงผิวดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมคะ ทุกท่านเห็นอาพงเมื่อก่อนกับตอนนี้สวยขึ้นไหมคะ เมื่อก่อนฝ้าหนาๆนี่จางขึ้นไหมคะ ถูกต้องค่ะที่เขาบอกว่าเป็นฝ้าฮอร์โมนฝ้าเลือดนั่นแหละ ดีขึ้นจริงๆค่ะอันนี้คือรีวิวจากญานิศา แซ่ผ่ง นะคะ จริงๆค่ะนะคะพอพูดถึงเฮโมฮิมแล้วนะคะต้องรีวิวในประสบการณ์ของตัวเองจริงๆค่ะ อะโทมี่เฮโมฮิมนะคะว่าสุดยอดอยู่แล้วนะคะแต่ อะโทมี่ค่ะไม่ให้เฮโมฮิมเขาสุดยอดหยุดอยู่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนในปี 2017 ค่ะอะโทมี่ค่ะได้จับมือกับโคมา BNS นะคะได้ริเริ่มโครงการหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าโครงการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับ เฮโมฮิมนะคะในเรื่องของการออกฤทธิ์นานนะคะแปลกดีเนาะชื่อนี้นะคะ อะโทมี่กับโคมา BNH นะคะจับมือกันใช้เวลานานถึง 6 ปีค่ะจนสามารถพิสูจน์ได้ค่ะสามารถแสดงให้ทุกคนค่ะได้เห็นว่าเฮโมฮิมนะคะสามารถลดอาการอ่อนล้าหรือว่าเหนื่อยล้าได้ค่ะนะคะนี่คือการศึกษาผ่านวิทยาศาสตร์นะคะที่มีการทดลองจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบในการใช้มาตราวัดความรุนแรงของความเหนื่อยล้านะคะหรืออีกตัวหนึ่งคือการประเมินความเหนื่อยล้าหลายๆมิติเขาใช้2ระบบนี้ค่ะมาเป็นตัวทดสอบนะคะในการ ทดสอบด้านของความเหนื่อยล้ากับเฮโมฮิมค่ะจนผลทดสอบนี้สำเร็จนะคะได้รับการตีพิมพ์ลงในนิตยสารค่ะวารสาร ได้รับการลงตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติที่ชื่อว่า Phytomedicine Plus นะคะซึ่งเป็นวารสารวิชาการแพทย์เสริมและก็บูรณาการระดับนานาชาติค่ะทุกท่านนะในปี 2022 นะคะทุกท่านสามารถจะเข้าไปในเว็บไซต์ Google ไป search พิมพ์คำว่า Phytomedicine Plus นะคะวารสารนี้เราก็จะเห็นข้อมูลของเฮโมฮิมเกี่ยวกับเรื่องของความอ่อนล้าค่ะและเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2023 นะคะฟังก์ชันในเรื่องของเกี่ยวกับการอ่อนล้าของเฮโมฮิมค่ะก็ยังได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการการตรวจสอบอาหารเพื่อสุขภาพครั้งที่ 6 ของเกาหลีใต้นะคะว่าผลิตภัณฑ์เฮโมฮิมตัวนี้สามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการลดความอ่อนล้าได้ค่ะ ทุกท่านคะ พระเอก อะโทมี่ตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวในเกาหลีใต้ที่ได้รับการรับรองถึง 2 อย่างนะคะหนึ่งคือคุณสมบัติเป็น functional food เรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน2ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สามารถลดอาการอ่อนล้าได้ค่ะ นะคะสองอย่างนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ เฮโมฮิมนะคะปัจจุบันนะคะขายดี อันดับหนึ่งติดต่อกันมา10 ปีซ้อนแล้วนะคะและก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ มียอดขายค่ะเป็นอันดับหนึ่งนะคะส่งออกของเกาหลีใต้ค่ะทุกท่านคะ เฮโมฮิมยอดเยี่ยมขนาดนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรในรูปแบบใหม่ค่ะที่ใช้สมุนไพรล้วนๆนะคะเป็นตัวช่วยอันทรงพลังในการฟื้นฟูคืนพลังให้กับร่างกายของเราค่ะให้พวกเราเนี่ยได้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง มีวางจำหน่ายถึง18ประเทศแล้วทุกท่านคะเราทานกันวันละแค่2ซองค่ะ ใน1กล่องนี้นะคะ60ซอง60ซองเราสามารถทานได้1เดือนค่ะเช้า1ซองเย็น1ซองเพื่อสุขภาพของเราเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราเพื่อเตรียมร่างกายของเราให้มีความแข็งแรงในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเชื้อโรคที่จะกำลังจะเข้ามาสู่ร่างกายของเรา อาพงเชื่อนะคะว่าสุขภาพที่ดีค่ะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคนเราอยู่แล้ว เรานะคะทุกคนเอ๋ยอย่าปล่อยให้ <laughs> ทำไมขำมาพงนะคะ <laughs> นะคะทุกคนนะคะไม่ควรที่จะ ปล่อยให้ป่วยก่อนแล้วค่อยไปดูแลตัวเองเข้าใจไหม เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียร่างกายเราอีกเราดูแลตัวเราเองแค่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แค่ตัวเดียวค่ะนะคะก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะไม่กลัว โรคเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโควิดโคเวยนะคะไม่ต้องกลัวทั้งนั้นโอเคทุกคนพร้อมที่จะดูแลตัวเองหรือยังคะ หากว่าพร้อมก็คือหยิบซองนี้ขึ้นมาค่ะอยู่ใน goodie bag ใช่ไหมคะ นะมีไหมคะ มีค่ะ คนเก่าก็สอนคนใหม่หน่อยนะคะ ว่าทานยังไงนะคะ แต่พงจะบอกค่ะว่ารสชาตินี้อาจจะไม่ถูกปากบางคนนะคะ แต่ถึงแม้ไม่ถูกปากนะคะ แต่ถูกกับร่างกายดีไหม ดีนะคะ ต้องกินนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะนะคะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ มีพลังค่ะ และก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี และก็มีเงินทองร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ